สวัสดีครับผมพิเชษสมบัติครับ ผู้จัดการฝ่ายขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถ อีกรุ่นหนึ่งนะครับของโตโยต้า รุ่นนี้ มีอะไรพิเศษสำหรับคันนี้นะครับเฉพาะคันนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเรามีการตกแต่งอะไรเป็นพิเศษสำหรับรถคันนี้นะครับโดยเบื้องต้นนะครับรถคันนี้จะเป็น Revo 4 ประตูนะครับ Zedition 2.4 Entry นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับสีขาว ราคาตั้งก็คือ 692,000 บาทนะครับผมแต่ว่าถ้าสีปกติก็จะเป็น 699,000 บาทนะครับเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรพิเศษสำหรับรถคันนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ รถรุ่นนี้คันนี้นะครับ ได้มีการติดตั้งนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับพร้อมไฟ Daytime นะครับ Running Lamp ครับผม พิเศษสุดนะครับโดยปกติรถรุ่นนี้ จะเป็นไฟ Multi Reflector ธรรมดานะครับแต่ ลูกค้าอยากให้เราแถมนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับเราก็จัดให้ลูกค้าได้ครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ เรามาดูโดยรวมกันก่อนว่ารถรุ่นนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับผม ถ้าของเดิมจากโรงงานนะครับถ้าเป็นปี 2021 นะครับก็จะเป็น คิ้วกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมแล้วก็ขอบกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวภายในกระจังนี้จะเป็นสีดำ ครับ ซึ่งเมื่อเราติดตั้งไฟหน้าเข้าไปแล้วนะครับตัวนี้มันจะทำให้รถ มีความโดดเด่นสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม ซึ่ง ลูกค้าเจ้าของรถนี่ก็ ชอบมากนะครับพอได้ส่งรูปไปให้ดูแล้วนะครับเรามาดูอุปกรณ์อย่างอื่นกันต่อนะครับผม ครับตามมาเลยนะครับ สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับ โดยเดิมรถเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ เราก็ได้แถมนะครับ เป็นล้อแม็กขนาด 18 นะครับ ครับตรงนี้นะครับแบบสปอร์ตนะครับ ขนาดยางนะครับ255 50ขอบ18นะครับตรงนี้ ครับ นะครับ เรามาดูครับคือ4ล้อนะครับผม ส่วนข้างหลังนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นขนาดยางเหมือนเดิมนะครับผม255 50 R18 แต่ว่า หน้า ล้อแม็กจะเป็นขนาด 10.5 นิ้วนะครับส่วนด้านหน้าจะเป็นขนาด 9.5 นิ้วนะครับแล้วก็ได้มีการโหลดหลังลงมาอีก 2 นิ้วนะครับทำให้ทรงโดยรวมของรถเนี่ยดูสวยงามดูเท่มากยิ่งขึ้นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง ส่วนออปชั่นอย่างอื่นภายในรถที่เราให้มาก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานโดยทั่วไปนะครับก็คือจะมี ตัวกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์ของแท้ของโตโยต้านะครับแล้วก็ ตัวกรอบรองมือจับนะครับ ส่วนสเปคมาตรฐานของรถนะครับมือจับจะเป็นสีดำอยู่นะครับผม ครับมือจับจะเป็นสีดำแล้วก็เรามาดู ตัว กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นปี 2021 นะครับ ตัว ไฟจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้แล้วนะครับต่างกับจะปี 2020 นะครับ ส่วนสเปคเครื่องยนต์สมรรถนะของรถนะครับก็คือจะเป็นตัว Revo 4 ประตู Zedition นะครับ6กับ6เกียร์นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ150 แรงม้า แล้วก็ รองรับน้ำมัน B20 ได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะประหยัดน้ำมันมากขึ้นเพิ่มอีก 8% นะครับเพราะว่าเนื่องจากมีการปรับปรุงระบบการจ่ายน้ำมันใหม่นะครับก็คือควบคุมการจ่ายน้ำมันแต่ละหัวฉีดโดยอิสระนะครับส่งผลทำให้เครื่องยนต์แรงขึ้น ประหยัดขึ้นนะครับแล้วก็ลดมลพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เรามาดูด้านเดินต่อกันเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ความปลอดภัยอย่างอื่นนะครับก็จะมี ถุงลมนิรภัย3ตำแหน่งนะครับก็จะเป็นคู่หน้าแล้วก็ตรงเข่าของ ผู้ขับขี่นะครับป้องกันเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับเข่าไปกระแทกกับตัว ชิ้น ด้านในรถนะครับป้องกันการบาดเจ็บของเข่าของลูกค้านะครับผมเรามาเดินดูอีกทีนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับก็จะมีแม็กไลเนอร์นะครับผม ครับด้านท้ายนะครับ ทั่วไปครับผม แต่ว่าลูกค้าไม่ได้ติดกันชนนะครับเพราะว่าเพิ่มความสปอร์ตกับรถนะครับ รถนะครับถ้าลูกค้าต้องการแบบนี้เราก็จัดทรงให้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับส่วนลายล้อแม็กเนี่ย ลูกค้าอยากได้แบบไหนยางขนาดไหนก็คือเรา จัดการให้ได้นะครับผมตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ สีรถโดยหลักๆสีรถรุ่นนี้ก็จะคือจะมีสีขาว สีเทาดำสีดำและก็สีบรอนเงินนะครับมีให้เลือกนะครับ ส่วนอุปกรณ์ภายในครับก็มีแบบ เพียงพอกับการใช้งานนะครับผมคือ เรามาดูกันก่อนนะครับมีกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้า4บานแล้วก็กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้านะครับ มาถึงกุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็ จอนะครับเรามาดูจอดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างตัวนี้นะครับ จอก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ Toyota นะครับก็คือรองรับ Apple CarPlay นะครับผมตัวนี้ สามารถเลือกการใช้งานมี Bluetooth USB iPod วิทยุนะครับ รับสายวางสายได้นะครับจากเครื่องตรงนี้นะครับ ระบบแอร์ก็จะเป็นแบบแมนนวลนะครับการใช้งานปกตินะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ เกียร์นะครับเรามาดูเกียร์6 สปีดนะครับ อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ มี Eco Mode Power Mode นะครับลูกค้าต้องการขับแบบประหยัดก็ Eco Mode นะครับขับแบบซิ่งก็ Power Mode นะครับ ซึ่งในราคาเท่านี้นะครับก็เป็นเจ้าของได้ง่ายนะครับ ครับผม เรามาดูแคมเปญนะครับว่าลูกค้าออกรถได้ยังไงบ้างนะครับตรงนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับแคมเปญง่ายๆก็คือ ออกรถเพียงแค่ 7,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละ หมื่นนิดๆก็เป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ได้นะครับพร้อมแต่งครับ ไฟหน้าเปลี่ยนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ให้แล้วก็ล้อแม็กขอบ18นะครับก็คือให้ลูกค้า ตามที่ลูกค้าอยากแต่งเลยนะครับ ตรงนี้ สำหรับวันนี้ก็ มี การแนะนำเพียงเท่านี้นะครับถ้าลูกค้า สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับเบอร์ที่ขึ้นให้ไว้นะครับ พิเชษสมบัตินะครับผู้จัดการฝ่ายขาย โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับโทรได้ตลอดเลยครับผม ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ